ใกล้งานปฏิบัติธรรมมาเรื่อยๆ ที่ได้ทำความสะอาด บริเวณวัด มันเป็นตะเบิงครับจะมีหลวงปู่สุเทพมาปรากฏ
หลวงปู่หยังครับ
หลวงปู่สุเทพ
ปู่สุเทพเพิ่นนั่นธุดงค์มาติ
เพิ่นมา ทุกปี
เพิ่นธุดงค์มาติ
นั่น มากับหมู่คณะเพิ่น
อ๋อ
ต้องเฮ็ดสถานที่ไว้ให้เพิ่นปรากฏ ทางพุ่นทางป่า
ครับ เพิ่นสิมาช่วงวันที่เท่าใดครับ
งานวันที่24
24อ๋อสิมาอันบวชชีพราหมณ์อันงานบวชชีพราหมณ์นำ
มาหลายทางภาคอีสาน
อ๋อ เพิ่นมาตั้งแต่พุ่นมาเป็น
เดินมา
หมู่คณะ
เดินมาเนาะ
เดินมาติ อ๋อ นิมนต์หลวงพ่อ เทศน์โปรดญาติโยม
มีคน
<laughs> ปวดผมอีกแล้ว <laughs> ก็
ขันติ
ครับ
ขันติแปลว่าอดทน แปลว่าเป็นความขมขื่นแต่เบื้องต้น ตอนปลายจะสบายเมื่อภายหลัง ทุกเมื่อยามหนุ่มดีกว่าจะกลุ้มเมื่อยามแก่ มารไม่มีบารมีไม่แก่กล้า นี่คือธรรมะ นี่นะ <coughs> มันต้อง ปฏิบัติมันจึงจะได้ผล ถ้าไม่ปฏิบัติมันก็ไม่ได้ผล เหมือนกับเรากินข้าวนั่นแหละถ้าเราไม่กินเราก็ไม่รู้รสไม่อิ่ม ไม่รู้คนอื่นเขามาเล่าให้ฟังเราก็ไม่เชื่อแล้ว จากตัวเราจะลงมือเองทำเอง ว่า ก็เรียกว่าสติต้องมีสติ สติแปลว่าระลึกได้ ระลึกอะไรระลึกถึง การกระทำของตนเองเช่นกาย วาจา ใจ ใจเป็นนามธรรมจิตเป็นนามธรรม ถ้าหากฝึกจิต ดีจิตสงบจิตเยือกเย็นจิตสบาย จิตเบิกบานอย่างนี้การกระทำมันก็ดีมันก็สบาย ถ้าจิตไม่ดี
น้อย
มันทำอะไรก็ไม่สบาย
น้อย
มันก็อยู่ที่จิตหมดนะเพราะว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ อยู่ในพระไตรปิฎกธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านเห็น ย่อลงมาแล้วก็คือจิต
แม่นเนาะ
อยู่ที่จิตหมด
อยู่ที่ใจเฮา
อยู่ที่จิตจิตคือใจมันเป็นนามธรรม มันบ่แม่นรูปที่นี่มันก็แสดงออก ถ้าจิต มันบ่ดีมันก็ส่อไปทางวาจา วาจากล่าวคำ หยาบคายส่อเสียดเพ้อเจ้อ พูดให้แตก ร้าวกัน นี่แหละเขาเรียกว่าจิตไม่ดี จิตทุกข์ มันไปหาทุกข์หาโทษหา สิ่งที่มันไม่ดีนั่น เอาละพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโนปลโดทีโล
วันนาโดปฏิภาณโด
โสอังคารยาดาจเมธาวีสุขังโสอธิคัจติ อายุงทัตวาพลังวันนางสุขันจะปฏิภาณโด เดียงคายุยาสวาโหติยะทายะตุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต
สาธุ